สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ติดตามเพจศิษย์หลวงปู่คำมี วันนี้ผมเจี๊ยบปืนใหญ่ก็ จะนำเรื่องราว อิทธิปาฏิหาริย์ประสบการณ์ ของวัตถุมงคล หลวงปู่คำมีมาเล่าให้เพื่อนๆ ได้รับฟัง สำหรับเรื่องราววันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ ลูกศิษย์ใกล้ชิด ซึ่งได้อยู่ปฏิบัติรับใช้หลวงปู่คำมี มาเป็นระยะเวลานาน ในช่วงเวลานั้นท่านได้เล่าให้กับคุณเหม็งสมบัติซึ่งเป็นแอดมินเพจศิษย์หลวงปู่คำมี ได้รับฟัง ท่านมีโอกาสได้พูดคุยกันทางโทรศัพท์แล้ว คุณเหม็งสมบัติได้ ขับรถไปหาท่านที่จังหวัดชลบุรีแล้วก็ คุณเหม่งสมบัติก็นำมาถ่ายทอดไว้ในเพจ ศิษย์หลวงปู่คำมีผมก็ได้นำเรื่องราว มาทำเป็นคลิปวิดีโอ เพื่อเผยแผ่บารมี หลวงปู่คำมีต่อไป สำหรับเรื่องราวนี้ ลูกศิษย์ใกล้ชิดท่านบอกว่าในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ตั้งแต่พ.ศ. 2513 ถึง 2524 ซึ่งเป็นปีที่หลวงปู่คำมีมรณภาพ ในช่วงเวลานั้น ลูกศิษย์ผู้ใกล้ชิดท่านนี้ได้ ติดตาม รับใช้หลวงปู่แล้วก็ได้ไปร่วมพิธีพุทธาภิเษก ในที่ต่างๆ ท่านบอก กับคุณเหม่งว่า ไม่น่าจะต่ำกว่า 1,000 ครั้งในช่วงระยะเวลาก็มานับพ.ศ. ดู มันก็ 2513 ถึง 2524 นี่ก็ประมาณ 11 ปี ซึ่งหลวงปู่คำมีเป็นที่รู้จักใน วงการ พระเกจิ ของ ประเทศไทยท่านมีชื่อเสียงโด่งดังไปร่วมพุทธาภิเษกทั่วประเทศจริงๆสำหรับประสบการณ์นั้น คุณลุงผู้ใกล้ชิด หลวงปู่คำมีได้เล่าว่า ตัวท่านเองนั้น ใช้วัตถุมงคลของหลวงปู่คำมีคือเหรียญจงอางศึกเพราะฉะนั้นสภาพสมัยก่อนเนี่ย เป็นสภาพวัตถุมงคลที่เขาเลี่ยมนาคแล้วก็เปิดหน้าเปิดหลังเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีสภาพสึก พอผ่านการใช้งานติดตัวมาอย่างโชคโชน มีประสบการณ์หลายอย่างแต่ว่าสำหรับวันนี้เนี่ย ท่านได้เล่าให้ฟังว่า มีครั้งหนึ่ง ท่าน จะต้องออกไปต่างจังหวัดได้ไปขึ้นรถ ประจำทางนะครับที่สถานีขนส่ง ปรากฏว่าขณะที่ท่านซื้อตั๋วรถประจำทางที่จะออก ในรอบถัดไป ท่านก็นั่งรอ แต่ระหว่างที่ท่านนั่งรอเนี่ย เวลาที่รถถึงเวลาออกจากท่าเนี่ยเพื่อออกเดินทางเนี่ยท่านกลับเป็นลมล้มวูบไป โดยไม่ทราบสาเหตุแล้วก็ไม่รู้สึกตัว จนเจ้าหน้าที่ของขนส่งเนี่ยเข้ามาช่วยปฐมพยาบาลท่าน แล้วก็พาท่านเนี่ยเข้าไปนั่งพักผ่อน เมื่อท่านรู้สึกตัวออกมาอีกครั้งรถเที่ยวนั้นก็ได้ออกจากท่าไปแล้ว เจ้าหน้าที่เลยจัดให้ท่านขึ้นรถในเที่ยวถัดไป เมื่อรถขับไปได้สักระยะหนึ่ง เมื่อผ่านมาระหว่างทางก็พบว่าข้างหน้ามีอุบัติเหตุ รถโดยสารประจำทาง ชน กับรถอื่นมีผู้บาดเจ็บแล้วก็มีผู้ล้มตายมากหลายคน รถประจำทางเนี่ยก็เลยชะลอเพื่อดูเหตุการณ์ ท่านถึงกับขนลุกซู่เลยเพราะว่า รถ ที่เกิดอุบัติเหตุนั้นก็คือรถประจำทางเที่ยวก่อนที่ท่านจะต้องขึ้นมานั่นแหละ เที่ยวที่ท่านซื้อตั๋วน่ะ ถ้าท่านไม่เป็นลมล้มพับไปท่านจะต้องมารถคันนี้ แล้วจะต้องเกิดอุบัติเหตุ กับรถคันนี้แน่นอนท่านเลยนึกถึงหลวงปู่ เพราะว่าจริงๆแล้วท่านเป็นคนแข็งแรงท่านไม่เคยมีโรคประจำตัวอะไร อยู่ดีๆวันนั้นท่านก็หมดสติไปเฉยๆไม่ได้มากับรถเที่ยวที่เกิดอุบัติเหตุ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่อง ที่ท่านได้เล่าให้คุณเหม่งสมบัติฟัง อีกเรื่องหนึ่งก็คือตอนนั้น ท่าน ไปอยู่ที่ สหรัฐอเมริกากับลูกสาวแล้วท่าน ก็มีเหรียญ มหาเศรษฐี ของหลวงปู่คำมีติดไป ไม่กี่เหรียญตอนนั้นหลวงปู่คำมีท่านมรณภาพแล้วท่านก็เลย ไปอยู่กับลูกสาวที่ ต่างประเทศปรากฏว่าใกล้บ้านของท่านเนี่ยก็มีสำนัก วิชาอยู่สำนักหนึ่งซึ่งมีลูกศิษย์ลูกหา มากมายพอสมควร วันหนึ่งท่านก็เลยได้เข้าไป ขณะที่ท่านเข้าไปก็มีเจ้าสำนักเนี่ย กำลังต้อนรับแขกหรือว่าลูกศิษย์อยู่เยอะ คุณลุงท่านนี้ก็เลยเข้าไปกราบแล้วก็ยื่นวัตถุมงคลของหลวงปู่คำมีก็คือเหรียญมหาเศรษฐี บอกว่าพระอาจารย์ช่วยทดสอบพลัง ของวัตถุมงคล ให้หน่อย พระอาจารย์ท่านนั้นหยิบไปกำในมือแล้วนั่งสมาธิอยู่ จนตัวสั่น สักพักก็ยื่นมาคืนแล้วก็บอกว่า ของเขาแรงจริงๆของเขาแรงจริงๆปรากฏว่าแค่คำพูดนี้ มีผู้คนมาสนใจวัตถุมงคลของหลวงปู่คำมีคือเหรียญมหาเศรษฐีที่ท่านมีติดตัวไปเนี่ย 2-3 เหรียญเนี่ย ตอนนั้นเช่าหาในราคาประมาณ100 ดอลลาร์ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 3,500 บาท ต่อ1เหรียญ คุณลุงบอกว่าผมมีไปแค่ 2-3 เหรียญ ผมก็เลยแบ่งให้ ผู้ที่สนใจบูชาไป นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ คุณลุงผู้ใกล้ชิดของหลวงปู่คำมีได้บอกเล่า ให้คุณเหม่งสมบัติฟัง สำหรับเรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องของ คุณตายอดดวงสุวรรณ ชาวตำบลบ้านกับ อำเภอหนองโดนจังหวัดสระบุรี ซึ่ง คุณตายอดเนี่ยก็ได้เล่า ประสบการณ์ไว้ให้หลานชายฟัง หลานชายของ คุณตายอดก็คือคุณ17 เมษาซึ่งเป็นสมาชิกของเพจศิษย์หลวงปู่คำมีนี่แหละ ผมมีโอกาสได้พบเจอกับ คุณ17 เมษาแล้วก็เขาได้ถ่ายทอดเรื่องราวให้ผมได้รับฟังแล้วก็ยังมีวัตถุมงคลที่พูดถึงเนี่ย มาให้ผมดูว่าอ๋อเนี่ยเป็นของคุณตา คุณตาได้มอบไว้ให้ ซึ่งคุณตาเล่าให้ฟังว่า หลวงปู่คำมีเนี่ยท่านเคี้ยวหมาก แต่หมากของท่านเนี่ยจะไม่ออกจากปากเลย นะท่านจะกลืนไปตลอด นอกจากจะมีลูกศิษย์ ซึ่งมารอแล้วก็มาขอหลวงปู่จริงๆหลวงปู่ถึงจะคายออกมาให้ สำหรับหมากของหลวงปู่เนี่ย มีกรรมวิธีในการให้ที่ ไม่เหมือนใครนะครับก็คือว่าหลวงปู่ท่านจะเคี้ยวหมากอยู่ตลอดเวลาพอมีลูกศิษย์ ที่มาเฝ้ารอหรือมาขอหลวงปู่แล้วหลวงปู่ ตั้งใจว่าจะให้คนนี้หลวงปู่ท่านก็จะเคี้ยวไปเคี้ยวไปเรื่อยๆจนคนที่รอนั่งรอ พอได้ที่แล้วหลวงปู่ก็จะบอกว่าอ่ะ เดี๋ยวสูไปเก็บเอานะ ท่านก็จะคายหมากมา แล้วก็จะโยนไปที่พื้น ถ้าหมากของหลวงปู่เนี่ยตกลงพื้นแล้วดังแป้ง เหมือนโลหะ กระทบพื้นเนี่ยหลวงปู่จะให้เก็บไปใช้ แต่ถ้าเกิดหมากของหลวงปู่โยนแล้วไปเหมือนชานหมากธรรมดาที่ตกพื้นเนี่ยหลวงปู่จะให้เก็บไปทิ้งและให้ทำความสะอาดให้เรียบร้อยและหลวงปู่ก็จะบอกว่า วันหน้าค่อยมาเอาใหม่วันนี้ยังไม่ได้ของดี อันนี้ก็คือกรรมวิธีการคายหมากของหลวงปู่คำมีซึ่ง คุณตายอดดวงสุวรรณ ได้เล่าไว้ นะครับ สำหรับคุณตายอดเองก็ได้มาหนึ่งคำเหมือนกันชานหมากของหลวงปู่และหลวงปู่ท่านจะไม่ให้พร่ำเพรื่อหมายว่าท่านให้ใครแล้วท่านก็จะให้แค่ครั้งเดียว คุณตายอดบอกว่าวันนั้นไปนั่งรอหลวงปู่ไปบีบนวดหลวงปู่แล้วก็อ้อนวอนขอชานหมากหลวงปู่ หลวงปู่ท่านก็บอกว่า อ่ะ เดี๋ยวรอหลวงปู่ท่านก็เคี้ยวหมากไป พอโยนไปแล้วมันดังแป้ง หลวงปู่บอกอ่ะไปเก็บเอา ตายอดก็ไปเอาขี้ผึ้งจากรวงผึ้งมาพอกผสมไว้ เพื่อรักษาสภาพหมากของหลวงปู่ซึ่งทุกวันนี้ก็ไปตกทอดอยู่กับ คุณ17 เมษา นอกจากนี้แล้ว เชือกคาดแดงเนี่ยคุณตายอดก็ได้เพราะว่าคุณตายอดเนี่ยจะปั่นจักรยาน ไปปฏิบัติรับใช้หลวงปู่ครั้งละเดือนแล้วก็กลับบ้านบางครั้งก็ไป2 อาทิตย์ก็กลับบ้านคือสมัยก่อนเนี่ยมีจักรยานปั่นจากบ้านกลับมาวัดถ้ำคูหาสวรรค์ ซึ่งปกติแล้วชาวบ้านกลับเนี่ย จะนับถือหลวงปู่มาแต่ไหนแต่ไรแล้วเพราะว่าหลวงปู่เคย ไปอยู่แถวบ้านกลับหนองโดนมานานท่านไปเดินธุดงค์อยู่ตามป่าช้าแถวนั้น จนมีชาวบ้านซึ่งเป็นลูกศิษย์เนี่ย ศรัทธาท่านเยอะเมื่อรู้ท่านมาอยู่วัดถ้ำคูหาสวรรค์ก็ได้ติดตามท่านมา โดยเฉพาะถ้ามีงานบุญเนี่ยยกหมู่บ้านกันมาเลยนะครับ คุณตายอดเล่าว่าจะปั่นจักรยานมาหาหลวงปู่ตลอดแล้วก็มาปฏิบัติรับใช้หลวงปู่เพราะว่ารู้สึกว่ามีความสงบร่มเย็น แล้วก็ โชคดีนะครับที่หลวงปู่ได้มอบวัตถุมงคลให้กับมือก็คืออย่างเชือกคาดแดงเนี่ย หลวงปู่ท่านก็ให้ไปหาผ้า คลุมศพตายโหงมาให้หลวงปู่หลวงปู่ก็ทำให้เองนะ หลวงปู่เมื่อฉีกเสร็จแล้วบริกรรมคาถา ลงคาถาเสร็จแล้วก็ให้ไปย้อมนะย้อมผ้าแดง ย้อมผ้าเป็นสีแดงแล้วท่านก็ จะมาปั่นที่หน้าขาเนี่ย จนหน้าขาหลวงปู่แดงไป เพราะสีย้อม คุณตายอดเล่าให้ คุณ17 เมษาฟังด้วยความเคารพ สำหรับประสบการณ์นั้นไม่ต้องพูดถึง มีประสบการณ์เกิดขึ้นหลายอย่างชาวบ้านสมัยก่อนเนี่ย ต้องทำไร่ทำนานะครับเพราะฉะนั้นเรื่อง สัตว์มีพิษต่างๆเขี้ยวงาต่างๆเนี่ย ถือว่า เป็นเรื่องที่กล่าวขานจน เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ สำหรับ วันนี้นะครับก็คงจะนำเรื่องราวประสบการณ์เล็กๆน้อยๆของหลวงปู่คำมี มาเล่าให้เพื่อนๆฟัง เดี๋ยว คลิปต่อไปก็ยังมีเรื่องราวอีกหลายอย่างของบุคคลอีกหลายๆคนซึ่ง ผมก็พยายามไปสืบเสาะจากคนที่ยังมีชีวิตจริง ผู้ที่ได้รับประสบการณ์ จริงที่น่าเชื่อถือเอามาเผยแผ่บารมีหลวงปู่คำมีต่อไป สำหรับวันนี้ก็คงต้องสวัสดีครับ